โอ้โห เอาเร็วเร็วเร็ว รอบรุดแล้ว มันเอารอบไปกินแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมไหม ยังใหญ่ นี่นะครับ สามตัวท่านผู้ชมโอ้โหหมานจริงๆครับ พานแต่วันนี้ดักหมานเนี่ย สามตัวท่านผู้ชม โอ้ โห ตัวเบลอเลย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ บอด โอ้โห โอ้ตัวเบลอเลย ครับท่านผู้ชมกบตัวแรกมาแล้วครับ มีอยู่3ตัวครับเมื่อกี้จะเข้าตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่
ไม่ บักเอฟเลย กินอิ่มแล้วเนี่ย
จับ เนี่ย นี่ก็
ผมมองมาเห็นตากบเลย
นี่ที่อยู่ข้างนอกนะ
โอ้โหเต็มรอบเลยครับท่านผู้ชม ไม่ยอมออกเลยฮะ
นี่ยังฉลาดเนาะ ไปหนุ่มหันหน้ามาทางนี้
ดูครับ บิ๊กเลยฮะ
รักษา
ซ้ำ เดี๋ยวจุดใหม่ มันกระโดดจากตรงนี้ฝั่งนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ เข้าตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม บ่อนี้ดักไว้4เข้า1ตัว โอ้โห มันก็มากองกันอยู่แทนที่มันจะเข้าให้หมดซะ <laughs> ครับท่านผู้ชม กบตัวแรกมาแล้วครับ มีอยู่สามตัวครับ เมื่อกี้จะเข้าตัวหนึ่ง
เออ ตัวใหญ่
ไม่ บักเอฟเลย หลังนี้เข้าครับท่านผู้ชม มดขึ้นเต็มเลย นี่ครับ อุกปุกเลยครับ อุกปุก อุกปุก
ตั้งแต่ไม่ได้ลืมเลย เออ มีตัวงามเนาะ
กบมีตัวใหญ่ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ มีตัวที่สวยครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูอันนี้ครับ เหมือนจะโล่งๆฮะ ที่เอาใบไม้ครอบไว้ โอ้ย เขียดตัวเบ้อเร่อ อุ้ย เข้าครับ ฮะ
มันออกหรือเปล่าวะ
ออกได้นี่
ตัวเยอะมากเลยไหม
ออกได้แน่นอน โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม เข้าสองครับ มดขึ้น มดขึ้นเต็มเลย โอ้โห มด นี่ครับ สองแต้ม
เยอะหมดเลย
กบที่นี่มันโคตรเซียนอะ นี่ครับ
เดี๋ยวไปดักนู่น
ฮะ
ดักนู่นเลยเนาะ
ดักไหน
ดักนู่นเลย
เอา เร็วเร็วเร็ว รอบหลุดแล้ว มันเอารอบไปกินแล้ว สองตัว บักเอฟ เดี๋ยวนะ
ตรงนี้เป็นคูเป็นคูอย่างนี้เลย
นี่ครับท่านผู้ชมไหม ยังใหญ่ แต่มันมีตัวออกได้คืนครับผมงงเหมือนกัน ว่าทำไมมันออกได้คืน หมอบเลยตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ก็โดนแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ เมื่อกี้ทำเป็นนิ่งฮะ ตอนดูมาแต่ไกลทำนิ่งๆฮะ มีทั้งหลุดแล้วก็ติดอยู่นะครับ เฮ้ยตัวสวยครับ ตัวสวยครับตัวสวยฮะ นี่นะครับ ตัวสวยครับ ผมใส่ฝั่งนู้นนะครับมันเข้าแล้วมันออกคืนเนี่ยผมงงมากเลย ไม่รู้มันออกได้ยังไง นี่ครับกบมีแต่ไซส์บิ๊กๆเลยฮะ วันนี้ จัดไปครับ ดูหลังนี้ครับพรานเต้กำลังลงไปเอานะครับ สามหลังติดเลยครับท่านผู้ชม
ใส่จะงามไป
สามหลังที่ติดเลยครับฝั่งนี้
ใส่ที่กันพอดีเป๊ะเลย
เท่ากันไซส์เท่ากันเลยครับไซส์ใหญ่ๆฮะ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ ไซส์ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยว่า
เกือบไป
โอ้ยกอกบนั้นหายากครับ โอ้ตายตายตายเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะปล่อยคืนละ โอ้ยแล้วครับท่านผู้ชม คิดว่าไม่โดนครับมันนิ่งๆไง เมื่อกี้เห็นกบกระโดดไปตัวหนึ่งครับ มันคิดว่ามันไม่เข้า โอ้โหสองตัวครับ โอ้โห ใส่เท่ากันเลยท่านผู้ชมดู แน่นเลยครับโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยฮะ ผมจะกลิ้งตกน้ำไหมครับเนี่ย ทางชันมาก เดี๋ยวจะยื่นให้พานแต้ ข้างบน
โอ้ใส่
เดี๋ยวให้พานแต้จับบ้างครับเมื่อกี้ผมจับพลาด <laughs> ดีนะ
อันตรายไหมนี่
ดีนะคุบทัน ตัวมันใหญ่มันลื่นด้วย นั่น
เป็นสวนเลยวะ
ลื่นมันไว แรงมันเยอะ
ไป
ต้องใจเย็นๆ สไลด์ โอ้
สวยงาม
หอมมีแรงครับท่านผู้ชม รอครับยกดูเริ่มมีน้ำหนักแล้วครับ เดี๋ยวของผมครับข้างในเดี๋ยวผมไปดู ผมว่ามันนิ่งๆอ่ะชะโงกดูแล้วแหละ แต่ไม่ได้ลงไปดูอะ เห็นมันนิ่งๆ โอ้ยโอ้ หลุมอะไรวะ ชะโงกดูแต่ไม่ได้ลงไปดูนะตรงนี้ เฮ้ยมีตัวมีตัว เฮ้ยมีตัวเอ้ยมันเอารอบผมไปกินแล้ว รอบผมหลุดออกจากนี่เลย โอ้โหสองตัวอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ยมันสุดครับ ฝั่งนี้ไม่มีอันไหนไม่ติดเลยครับติดหมดเลยฮะ สุดยอดยอด ลื่นครับ ตัวใหญ่แรงเยอะฮะ กบร้องในสระ ในสระก็หลายตัวนะครับแต่ว่าผมไม่ไปดักนะครับ เกรงใจเจ้าของสระเขา ร้องในสระ ดักตามคลองเอา โดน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 ท่านผู้ชมโดนครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วลุ้นครับว่ากี่ตัวครับแต่แน่ๆคือมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะ กบน้อย3ตัวท่านผู้ชมโอ้โหหมานจริงๆครับ พรานแต่วันนี้ดักหมานเนี่ย3ตัวท่านผู้ชม โอ้ นี่1ตัวนี่2ตัว3ตัวครับโอ้โหทำเลดีครับตรงนี้สุดยอด เดินมาเจอแบบฟลุกๆครับหมายนี้ ตอนจะถอยแล้วนะ
เออมีตัวงามเออตัวหน่อย ตัวผู้ละ
ลงมาหนึ่งคือ
ไม่ปิดอีก นี่แหละเนาะมันเอาได้เนาะมันข้าง
นี่ตัวใหญ่ นี่ครับผม
ที่ตื่นเลย
หมายนี้ อันแรกก็ประเดิม3เลยครับสุดยอดแล้ว
ไปใส่ในซ่ามาสักอัน
คือไหมเมื่อกี้ คือไหม
มันจะมีปลาแค่ตรงนี้
ปลานี่
เนี่ยเป็นปลาเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อปลาใส่ตัวดัก
ที่ปลาช่อนที่อยู่
ฮะ
บุยปลาช่อน
ลอยนี่
บนไปบนมาอยู่โอ้
มันมาเด้อตอนเช้าเราก็ ขอให้เข้าอีกเด้อ ขอให้เข้าอีกเด้อนี่ก็ตี 1กว่าแล้วครับจะตี 2แล้วนะ ตอนเช้ามันจะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนะครับตอนเช้านะ ที่ผมเรียกมาเอาก็เพราะกลัวมันระเบิดนะฮะกลัว กบมันแรงเยอะนะครับ เพิ่งดักเสร็จตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับอันเนี้ย ตี 1มาดูครับ ติดเลยฮะ เมื่อกี้โดน3ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูนี้หลังที่2นะครับ หมายนี้ จะโดนหรือเปล่าเนาะเงียบๆทำไมเงียบจังเลยเนาะ ดู มันเงียบเงียบยังเลยไม่น่าโดนหรอกเฮ้ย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 โดน โดนครับท่านผู้ชมโดนนะ โดนครับ อุ้ยตัว กบน้อยนะ กบน้อย อุ้ยมดเต็มเลยมดงาม ถึงว่ากบไม่เข้า มดเข้าเต็มเลย ต้องเปลี่ยนไม้แล้ว เนี่ย ดูพันเตอร์ได้อะไรมาผู้ชม เละหมดเลย นี่ครับ
ว่ามันหลุมน้ำนี่
ลงน้ำ
หลุมลงน้ำ
อันนี้เอาออกเลยมดขึ้นเว้ย
ไม่ใช่บัว
มุมมันเมื่อกี้2-3 ตัว เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไป มด
มีไหม
มดกัด เอานี่ไปดักเลยแข็งแรงกว่า เอาอันนี้เขียดโดนแต่เมื่อไหร่วะ เขียดโดนเฉย วันนี้พานแต่ดักกบหมัน เขาทีละ2ทีละ3เลยท่านผู้ชม ไปครับ ข้ามได้ไหม ปูน ท่อ
ท่อสุด
ใส่ในท่อนี่มันจะคือวะ ใส่ข้างท่อนะ เดี๋ยวให้พรานแต้ดักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้านะตรงท่อสุดตรงนี้
มีใหม่ไหม มีใหม่ไหม
นี่ท่านผู้ชมหลังที่3ครับ หลังที่3หลังที่3
เม็ด
หลังที่3ครับกี่ตัวเนี่ย
สองดอก
3ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม ไป หมายเด็ด อย่าบอกใครเชียว นี่ครับผม3ตัวครับ โอ้โห เนื้อ เอ็งไม่ได้ดักเลยตรงนี้ ดักนู่น
มันสุดแล้ว
เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับ ใสสวยซะด้วยท่านผู้ชม อันนี้เย็บติดเพิ่มอีกมันเลยออกไม่ได้ เอาตัวเล็กออกมาก่อนในเงียบตัวเล็ก
งามอยู่
ตัวใหญ่สองตัว จะติดให้มันโอ้ตะกอไผ่โลกมันสุดท้ายนะโลกพด ไปช่อน นี่ใสงามครับใสงามครับ
เขาไม่สูบกินนี่นี่วะ
ไล่เลี่ยกัน ฮะ
มันเอง เขาไม่สูบเลยวะ หัวแล้วเขาในน้ำไปเนาะ
รอบเช้าเข้าอีกเด้อมัน มีสามก็ขอให้มีตัวนะ โอเค ดักไว้ที่เดิมครับ
นี่ดักบนกอพี่
ไหน
เยอะ
เออไม่ดักหรอกมัน เดี๋ยวค่อยไปดักข้างหน้าดักกอไผ่ตรงที่เห็นเยอะๆตัวหลายๆตัวนะ นี่ครับหลังที่สี่ครับโอ้โห ตัวเบลอเลย นี่ครับคุณผู้ชม โอ้
อ๋อทับ
ตัวเบลอเลยคุณผู้ชม
กำเก็บเนี่ยมันพวงมา
โอ้นี่เกือบหลุดเกือบหลุด นี่ครับโอ้ ตัวเดียวก็คุ้มครับอันนี้ ใหญ่มาก ดู ตาออกอย่างเดียวเลยครับผู้ชม บอด โอ้โห โอ้ตัวเบลอเลย
บนเกานะ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ไปบนเกาไหม
เปลี่ยนก็ได้ นี่ครับหลังที่ห้าอยู่นี่ตรงขอนไม้ ลุ้นครับจะมีตัวไหมโอ้ยเงียบมาก นิ่งสนิทเลยท่านผู้ชม โอ้ย ทำไมมันนิ่งอย่างนี้เลย โอ้ย โห มดเข้า โอ้ยเสียใจครับโหหลังที่ห้าไม่โดนครับมดเข้าเต็มเลย โอ้ มดครับ มดเข้าเลยกบเลยไม่เข้าครับ มดง่ามเข้าเต็มๆเลย เดี๋ยวขยับจุดไปนิดนึง หลังที่ห้าพลาดครับ หลังที่ห้าไม่มีตัว มดเข้านะครับ หลังที่ห้านี่ทำเลสวยมากเลย มาลุ้นกันตอนเช้าครับ ขึ้น มดเต็มเลยเต็มรอบเลย ไปดูหลังที่หกกัน เป็นยังไงครับ
ดู
โอ้ไปแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ยเสียดายหาย้
โอ นี่ฮะ อีกแล้วครับอาการนี้ โอ้โห
อืม
มัน ไม่ต่ำกว่า2ตัว คือมันดันออกได้ขนาดนี้ครับ มันต้องไม่ธรรมดา โอ้โหพลาดไป2แล้วท่านผู้ชม เสียดายนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอันสุดท้ายนะ โอ้โหหนาม อันสุดท้ายผมดักไว้ตรงนี้ครับรกมากไม่แน่ใจว่ากบมันจะขึ้นมาไหม รกเกินไป นั่นไงผมว่าแล้ว มันรกเกินไปเฮ้ยมีตัว มีตัวครับผู้ชมมีตัวครับมีตัวครับโอ้โห เดี๋ยว หนามครับเดี๋ยวลงหาวิธีลงก่อน เดี๋ยวลงเสร็จผมจะเปลี่ยนที่ดักใหม่แล้วโอ้โหหนาม
อยู่ตรงไหนไหม
หนามเต็มมือเลย แต่ผมดักผมไม่มองหรือไงเนี่ย
นั่งครับก็ได้
ดูท่านผู้ชม
นั่งครับ
โอ้ย ตัวเดียว
ผมเอาไปซื้อที่ร้อยเหรอ
โอ้โหน้ำเต็มเลย เดี๋ยวผมแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะ น้ำเนี่ย
นี่ดูใช่ไหมนี่
ดูแล้วใส่เมื่อกี้เลยนะ